Hi วันนี้นะคะกูก็มาสลาล่อมค่ะ แล้วก็ยังอยู่ที่ Toyota Alive Space @Bangna นะคะ แล้วก็เจอน้องนี่เลย bz4x นะคะ หรือว่ารถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Toyota ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะก็อยากจะรู้มากว่าเจ้าตัวเนี้ยมันมีข้อดียังไง แล้วก็มีอะไรที่แบบว่าเราต้องรู้บ้างนะคะ เดี๋ยวยังไงเรียนเชิญพี่ Brand Ambassador นะคะ หรือว่าพี่อัพค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ัพ ค่ะพี่อาร์ตตัวเนี้ยเพิ่งเปิดตัวใหม่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวใหม่ล่าสุดของเราเลย
มัน ใหม่ล่าสุดเลยเนาะมันยังไงบ้างอะมีอะไรที่แบบ
ใช่ น้องกุ้งอยากรู้อะไรเดี๋ยวพี่จะแนะนำให้
อยากรู้ทุกอย่างเลยค่ะพี่อาร์ตจัดเลยค่ะ
ได้ ได้เลยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่ช่วงล่างกันก่อนนะครับผม ตัวนี้นะครับให้ไฟ Full แอล อี ดี มาครบคันนะครับผม นี่เลยไฟไฟเขาออกแบบมาสวยมากๆนะครับ แล้วถ้าลูกค้าสังเกตดีๆนะครับ เราให้ตำแหน่งเซ็นเซอร์มาถึงหกตำแหน่งนะครับ
อืม
ภายในส่วนด้านหน้านะครับ แล้วก็ยังมีอีกครับตัวนี้นะครับ จะเป็นกล้องรอบคันนะครับผมจากมุมสูงด้วยนะครับผม
ค่ะ พี่อาร์ตแล้วอันเนี้ยทำไมล้อมันใหญ่มากเลยอันนี้
ไหน
แปลกกว่ารุ่นอื่นใช่ไหมคะตัวนี้
ใช่ครับ ตัวนี้ให้ขนาดล้อมาขอบ ยี่สิบ เลยครับ สองสามห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ครับผม
อืม
พร้อมกับโลโก้ของ Toyota ของเรานะครับผม
แล้วอันเนี้ยอุ๊ยอะไรอ่ะ
อันนี้ก็ อันนี้ก็คือที่ชาร์จแบตของเรานั่นเองนะครับ เป็นตัวชาร์จ fast charge นะครับ สามารถชาร์จไฟบ้านได้ด้วยนะน้องกุ๊ก
สุดยอด
ใช่ครับ สวยไหม
สวยมากก็คืออันเนี้ยสามารถกดแบบนี้ได้เลยเหรอคะพี่อัพ
ใช่ครับ
อืม
นี่พร้อมกระจกมองข้างนะครับ ติดไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับ แล้วด้านล่างก็จะเป็นกล้องรอบคันอีกนะครับผม ใช่
สวยมากเลยอ่ะพี่อัพ
ตัวรถเป็นไงบ้างครับน้องกุ๊ก
สวยมาก
สวยมากนะ
แบบสีก็คือแบบว่าสวยมาก
ชอบไหมชอบไหม
อันนี้ก็คือยังจองได้อยู่ไหมคะพี่อัพ
ตอนนี้เต็มไปแล้วครับล็อตแรกใช่
เต็มแล้วเหรอ โอ้โห
ต้องรอล็อตต่อไป
คือข้างหลังก็คือใหญ่มากเลยพี่อัพอันนี้เปิดได้ไหมคะ
ใช่ครับ ได้ครับผมนะให้น้องกุ๊กลองกดดู
กดตรงไหนเอ่ย
เป็นประตูไฟฟ้าใช่ครับ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ตัวนี้เราจะมีที่ activate ให้ด้วยนะครับ
อุ๊ย ว้าว
แต่ว่าต้องมีตัวกุญแจอยู่ใกล้ตัวเราเนาะ
อุ๊ยใหญ่มากเลยพี่อัพ
ยังไงน้องกุ๊กลองเข้าไปนั่งดู
จริงเหรอ
ใช่ อ่ายังไง
ก็คือแบบว่าไปได้เลยนะ
ใช่
ไหนยังไงพี่อัพเขาให้อะไรมาบ้างอ่ะ
ตัวข้างล่างก็จะเป็นตัวชาร์จนะครับผม
อ๋อ
ใช่ครับ แล้วก็
อันนี้คือตัวชาร์จที่ใช้ชาร์จเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่แล้ว แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่สำหรับ ชุดปะยางฉุกเฉินของเรานะครับเราก็จะเก็บให้มิดชิดใช่ครับผม
อ่าอยู่ข้างในใช่ไหมคะพี่อัพอืมโอเค อันนี้อะไรเอ่ย
นี้จะเวลาเราจะเก็บสัมภาระต่างๆนะครับเพื่อความสวยงามเราก็จะสามารถเอามาปิดได้นะครับ
อืมวางของได้ด้วย
ความสวยงามใช่ครับ
สุดยอด
น่าปิดนะครับ
อ่า โอเคเวลาปิดก็คือ
กดตรงนี้ได้เลยครับเราสามารถตั้งระยะเปิดประตูปิดประตูให้สูงต่ำได้นะครับ
อ๋อ เป็นแบบไฟฟ้าใช่ไหมคะ
คือ ใช่ครับให้เหมาะสมกับตัวน้องกุ๊กด้วย
เออ โอเค
อ่านะครับ ไฟหลังเราก็ให้มาแบบ Full แอล อี ดี นะครับ พร้อมกับนี่ครับไฟเลี้ยวยาวมาให้ความสวยงามกับตัวรถนะครับผม
อืมสวยมากพี่อัพ
ใช่ครับ ตัวนี้เราก็จะเป็นตัวไล่ไล่น้ำนะครับ จากกระจก เพราะเราจะไม่มีที่ปัดน้ำฝนเลยนะครับ
อ๋อ ก็เลยตรงนี้ดูกว้างมาก เพราะว่าไม่มีที่ปัดน้ำฝน แต่ว่ามีเจ้าตัวนี้ที่คอยแบบว่ากันอ้าวโอเค
ใช่แล้ว ใช่ ไล่น้ำออกได้ใช่ครับ
อย่างนี้นี่เอง
ครับ
ไหนไปตรงไหนต่อพี่อาร์ต
ระบบความปลอดภัยแล้วก็อย่างที่บอกนะครับ เราก็ให้มาอย่างครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็น Blind Spot Monitor นะครับ เวลาแจ้งเตือนรถในขณะหมู่อับสายตานะครับ เดี๋ยวเราจะพาน้องกุ๊กชมด้านในกันดีกว่าไป
ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะกุ๊กกับพี่อัพก็มาอยู่ในรถแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในรถมีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ
อ่าได้เลยครับ
ไหนพี่อัพมีอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวพี่จะแนะนำให้ก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
ในคอนโซลด้านหน้าของเรานะครับ ให้ความสวยงามมาขนาดนี้นะครับ
ค่ะ
ปุ่มแรกเลยนะครับ Eco Mode นะครับ ก็คือโหมดการขับขี่ของตัวรถเรานะครับ สามารถเลือกได้นะครับผม แล้วก็สำหรับตัวถัดไปก็จะเป็นตัว กล้องนะครับ สามารถมองกล้องได้รอบคันนะครับ แต่จริงๆเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ตัวกล้องก็จะขึ้นมาให้เลยนะครับผม และตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นการจอดเข้าซองอัตโนมัตินะครับผม พร้อมกับ X Mode นะครับที่ให้การขับขี่นะครับ เวลาน้องกุ๊กขึ้น On Road หรือว่า Off Road นะครับ
ค่ะ
สามารถผ่านอุปสรรคไปได้อย่างง่ายดายแน่นอนครับผม ด้วยสามารถปรับระดับความยากง่ายเรามีช่วยเหลือด้วยครับผม
อืม โอเคค่ะ
และระบบพื้นฐานความปลอดภัยต่างๆ ก็อยู่ในปุ่มนี้ทั้งหมดนะครับผม
ค่ะ
และตัวเกียร์ที่ให้มานะครับ ก็ให้ความสวยงามดีไซน์มาดีมากๆ
โอ้ยเกียร์แปลกมากเลยพี่อัพ
ใช่ครับ ถ้ากดลงไปนะครับก็
ค่ะ
จะเป็นเกียร์ N นะครับ
ค่ะ
ปรับมาด้านขวาก็จะเป็นเกียร์ D นะครับผม หรือว่าเดินหน้านั่นเองนะครับ
ค่ะ
หรือว่าน้องกุ๊กจะกดไปด้านซ้ายก็จะเป็นเกียร์ถอยหลังนั่นเองนะครับผม
อื มเก๋มากพี่อัพ
ใช่ครับ ใช่แล้ว แล้วก็ถัดไปก็จะเป็น
ค่ะ
parking brake นะครับ เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับผม แล้วก็ให้ฟังก์ชันมาเป็นเบรกโฮด้วยนะครับ เวลาน้องกุ๊กติดไฟแดงสามารถกดตำแหน่งนี้ได้นะครับ ก็น้องกุ๊กสามารถยกเท้าออกจากเบรกได้เลยนะครับผม
ค่ะ อืม ดีมากๆเลย
ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น regenerative braking นะครับ ก็จะ
ค่ะ
เป็นการชาร์จไฟกลับมาให้รถตัวรถน้องกุ๊กด้วยนะครับผม
อืม
ใช่ครับ และที่สำคัญตัวรถคันนี้มี wireless charger นะครับ ซึ่งซ่อนอยู่
ว้าวดีมากๆเลยดีมาก
ดี ดีไซน์สวยงาม อ่า ถัดไปนะครับ บนพวงมาลัยที่น้องกุ๊กนั่งอยู่นะครับผม
ค่ะ
นี่เลยก็จะมี
ปุ่มเยอะมากเลยพี่อัพ
ความปลอดภัยต่างๆ ใช่ครับ เราเรียกว่า Safety Sense นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับให้มาใน เวอร์ชันสามแล้วนะครับ ซึ่งความละเอียดแม่นยำมากกว่าเดิมนะครับผม
อืม ค่ะ โอเคอุ้ยเยอะมากๆเลยพี่อัพ อันนี้กุ๊กจะใช้เป็นไหมยากไหมอะในการขับ
ใช่แล้ว ไม่ ไม่ยากเลยครับน้องกุ๊กตัวนี้นะครับ
ไม่ยากเนาะ
ก็จะเป็นการล็อกความเร็วกับรถคันหน้าแบบ แปรผันนะครับคันคันหน้าไปเราก็ไปคันหน้าหยุดเราก็หยุดนะครับผม
ค่ะ อ
ใช่ครับหยุดื
ม
ถึงศูนย์เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งระยะใกล้กลางไกลนะครับ เวลาน้องกุ๊กกลัวว่าตัวรถจะใกล้เกินไปน้องกุ๊กก็กดตรงนี้นะครับ
ก็ตรงไหนตัวตรงนี้ได้เลยอ๋อโอเค
รถก็จะ ใช่ครับ มุมต่างๆสามารถเลือกได้ควบคุมได้ง่ายจากพวงมาลัยแค่นั้นเลยครับ
อืมพี่อัพกุ๊กเห็นว่าข้างบนมันมีกระจกด้วย อันนี้คืออะไรคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับน้องกุ๊กตัวนี้คือกระจก panoramic นะครับผมน้องกุ๊กสามารถเปิด นี่ครับตัวนี้ได้เลยเนี่ยจะเป็นไฟฟ้านะครับรับแสงแดด
อ่า
ยู วีใช่ครับรับ ใช่
เก๋ไก๋มากเลยพี่อัพ
ใช่แล้ว
ดีมากๆเลยค่ะ
อ่า
และที่ Toyota Alive Space นะคะ เขาก็มีเครื่อง อี วี Charger นะคะ รองรับให้กับคุณลูกค้าที่เข้ามาด้วยค่ะ อย่าง บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นะคะ เราก็สามารถใช้ Fast Charge ดี ซี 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 เอส ได้ค่ะ แล้วก็เขายังมีหัวของ CHAdeMO ด้วยนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะเป็นที่ใส่กับตัว บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ เมื่อสักครู่เลย ดีมากๆเลยค่ะ และยังมีนะคะเครื่องชาร์จที่กระทัดรัดมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นตัวหัว เอ ซี นะคะ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลย ก็อยู่ที่ Toyota Alive Space เหมือนกันค่ะ หน้าตาน้องนะคะ โอเค วันนี้นะคะ พี่อัพก็พาทัวร์ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นะคะ รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่อัพมากๆเลยที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับ
ครับยินดีครับผม
บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะเข้ามาดูก็สามารถมาได้ที่
Toyota Alive Space ครับผม
ค่ะ แล้วก็จะมีพี่ brand ambassador นะคะ ใช่ไหมเอ่ย คอยให้ความรู้
ใช่ครับ ใช่ครับเข้ามาสอบถามได้เลยครับผม
ได้เลยค่ะ ยังไงวันนี้ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย